ทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้นะครับเราก็จะมาบอกทุกคนว่า
หยังก็บ่สร้าง อิหยังก็บ่เป็น มันสร้างบ่เป็นลมตายนี่เนาะมันชั่วหลาย
คือผมจะมาสอนการรับเพชรแปดพันเพชรนะครับผม
ไล่หยังไขหยังก็มันห่างข้ามมือ
หรือสอนการแบบเติมเกมแบบฟรีๆเลย
บ่ายหยังก็มันห่างข้ามมือ
กี่เพชรกูก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาไปก่อนก็ได้งานตกลง แล้วก็ยกเลิก ให้คนกดไปที่ตรงตั้งค่านะครับแล้วปรับตามผมเลยนะครับผม แต่หลายคนแบบคือแฟนผมมันบอกว่า เฮ้ยทำไมมือใหญ่จังวะมือใหญ่ตอนไหนวะไอ้สัส ก็ไม่ได้ด่านะผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผม ก็เพียงคุณเติมเกมเดี๋ยวผมไปดูมันพิมพ์ก่อน จะแป๊บไม่เห็นนะ เนี่ยทุกคนก็สำหรับใครที่ทำไม่ได้ผมอยากไม่ได้มาสอนนะก็มาแจกเพชร ก็ เพียงกดไลค์กดแชร์เอาไปเลย นะครับ เดี๋ยวผมเติมให้นะครับ รอด้วย เชื่อผมจะเติมวันนี้ผมจะเติมเชื่อผมบอกว่าจะเติมวันนี้ผมจะเติมพรุ่งนี้นะครับผม แจกฟรีๆเลยนะครับเป็นเพชรนะครับ แปดพันเพชรนะครับผมก็เพียงกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเรื่องไปทั้งหมดจะได้มีการแจ้งเตือนในการทำคลิปสอนด้วยการทำอะไรคือแฟนผมมันบอกว่าเติมเพชรหน่อย